สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดัมซิ่งนะครับผม วันนี้มาดู ลีลาช่วงทำนองของเจ้า KOBELCO SK200 YN12 ครับตัวนี้รุ่น 8 นะครับ ตัวนี้เป็นเก่านอกครับ Hino JO 5E TA ครับ ใช้คาวาซากิ K3V ครับ บุงกี5 roller 7ตัว carrier 2ตัวครับ ใบแท็กกว้าง 80 เซนนะครับ โอ้โห ดูความเร็ว ในการสวิงของเขาครับ ตัวนี้แกะมาเก่านอกนะครับ 5,000 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ตกไป 7,000 ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ให้สัญญาณแล้วครับ เดี๋ยวผมต้อง ถอยไปรับดินก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ตักที่2แล้วครับ อันนี้เป็นสระโครงการนะครับ โอ้โห ตักที่3ครับ โอ้โห มีความเร็วสูง ความเร็วต้องยกให้เขาครับ ค่ายนี้KOBELCO โอ้โห ตักที่4ครับ โอ้ยังไม่ถึงไหนเลย รีวิวยังไม่จบ รีวิวไม่ถึงไหน โอ้โห ตักที่5ครับ โอ้โห รีวิวยังไม่ถึงไหนเลย น่าจะตักสุดท้ายแล้ว ตักที่6ครับ โอ้ยจัดเต็มจริงๆ ตักที่7ครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับ เดี๋ยวจะปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน เอ๊ะกล้องทำไมเอียงๆ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ปรับกล้องได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไป สถานที่ลงดินครับ ตามตูดพี่10 ล้อนะครับ ตามตูดพี่ใหญ่กัน ทางก็ค่อนข้างจะ หลุมอุกกาบาตเยอะครับ เรามาว่ากันที่ เรื่องงานทอยครับ ระยะประมาณเท่านี้ ราคา60 บาทครับต่อเที่ยว จะคุ้มหรือเปล่านะครับ สำหรับรถดำนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วนะครับ ก็เป็นทีมงานที่รู้จักกันครับ ใช้บริการนะครับ ก็ ทางนั้นรับงานสระโครงการครับ บางลูกก็ต้องทอยดินออกนะครับ ไม่ให้มี คันคูสระนะครับเยอะเกินไป เหมือนลูกนี้ครับต้องทอยออกให้หมดครับ แต่ถ้าลูกไหนที่ นายช่างเขาให้ กองดินไว้ได้ก็โอเคครับ ตามตูดพี่ใหญ่ทันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยเรื่อง งานทอยครับ จากที่วิ่งมา ได้2 วัน ก็พออยู่ได้ครับ หักบวกลบน้ำมันเสร็จแล้วก็ เหลือครับ พี่ใหญ่เพิ่งเทเสร็จนะครับ จากที่คำนวณดูแล้ว เหลือครับสบาย ถ้าหักน้ำมันแล้วเราเหลือถือว่าโอเคครับ อยู่ได้ ก็ต้องดูที่ ระยะทางด้วยนะครับว่า คุ้มไหม ระยะเท่านี้เราจะเหลือ เงินหักลบน้ำมันแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ ตีไปสักวันหนึ่งเราได้ถ้าวิ่ง จากที่เคยวิ่งมาได้ เงินจำนวนรวม ตกไปวันละ 4,000 หักน้ำมันแล้วเหลือประมาณ 3,000 ก็โอเคนะครับ เหลือ 2,000 ก็ยังได้เลย แต่ต้องไม่ต่ำกว่านี้ครับ มันต้องคิดเผื่อค่าสึกหรอด้วยครับ ตามตูดพี่ใหญ่ไปกันครับ วันนี้10 ล้อก็เหมาเป็นรายวันนะครับแต่ ของผมวันนี้ คิดเป็นเที่ยวครับเที่ยวละ60 บาท ก็ถือว่า เหลือไม่มากครับแต่ก็ยังพอทำได้ครับ ก็ดีกว่าจอดครับไม่อยากให้รถจอดนะครับ ช่วงฝนอย่างนี้ หางานลำบากครับช่วงหน้าฝน งานมีปุ๊บแต่เราทำไม่ได้อย่างเงี้ยหน้างาน เหมือนงานถมที่อย่างเงี้ย หมดสิทธิ์เลยครับหน้าฝน โอ้โหกระโดด มัวแต่ฝอยครับ โอ้ย โทษทีครับท่านผู้ชม มัวแต่ฝอยครับมัวแต่ฝอย <laughs> กล้องหลุดเลย โอ้ย แซงพี่ใหญ่ครับรอบนี้ พี่ใหญ่เขาเหมารายวันครับ เรื่อยๆครับ ของเราทำเที่ยวเราต้อง ใช้ความเร็วครับ ตรงไหนพอใช้ความเร็วได้ใส่เลยครับ โอเคครับพี่ใหญ่ก็มาแล้วขอแซงนะครับน้องเล็กขอแซง พี่ใหญ่สิงห์ไฮเทคนะครับ FM จีโน่ สิงห์ไฮเทค เดี๋ยวต้องดูเป็นรหัสอะไรครับ ก็เป็น FM 3H นะครับ 3H ก็น่าจะเป็นHO7D 195 นะครับประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวแรกของสิงห์ไฮเทคครับยังไม่มีJO 8 นะครับยังไม่มี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมว่าจะมาพูดเรื่องอะไร ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ